ดีเลยดี ดีวัตถุอย่างดีวัตถุอัน
ครับ
นั่นก็ได้กินได้ขายได้แน่ล่ะ ก็ได้ขายทั้งกินน้ำสนุกกิน เขามาซื้อกลางคืนก็ขายให้เขา
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ยลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้บ้านนิว15พี่น้องมาเบิงเศรษฐกิจพอเพียงของคุณแม่บุญหลาย
สีคูณ
ศรีคุณ
ค่ะสีคูณ
ครับ คุณแม่บุญหลายศรีคุณพิกัดแปลงบ้านใหม่แสนสุข ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับคุณแม่บุญหลายสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณแม่บุญหลายสายยาวนะครับ <laughs> ป้าแม่ ชมก่อนเลยอันนี้ เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วแม่เนาะ
จ้า
ครับเฮ็ดหยังแน่ครับอยู่ในนี่เนาะ
น่าเลี้ยงเป็ดปลูกผักปลูกเนี่ย
ครับ เลี้ยงเป็ด ปลูกผัก
ปลูกผักตะไคร้นี่แหละเนี่ยนี่ละอยู่ในนี่ละ
ครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ค่ะ
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับแม่
ปีที่สองเลย
ปีที่สองแล้ว
ค่ะ
อุ้ย
ปีที่สองแล้ว
คุณแม่เป็นเฮ็ดดีแห้งเลยครับนี่ครับ
โอ้ยมาดยามในผักบัวงามแหงสิตะอ่อนสอน
แม่นบ่แม่
ผักสีดาวผักสีขิวนั่นโอ้ยเป็นดุงอยู่
ครับเต็มอายะ
ดู
แนมไปทางไหนก็เขียว
แม่น
ครับมีแต่เงิน
ค่ะ
อันนี้นี่แม่เพิ่นปลูกตะไคร้นี่ก็ปลูกไว้แบบ ทั่วทีบทั่วแดนเลยนะแม่เนาะ
<laughs> ปลูกไปทั่วถีบนะ
มีอยู่สุหม่อง
แม่น
ครับผมพื้นที่จักไรครับคุณแม่ทั้งหมด
5 ไร่
หาอะไร
ค่ะ
หาอะไรป้าแม่ป้าไปเบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งกบทั้งนั้นบ่ยังครับแม่ พุ่นครับพุ่นครับทั้งพุ่น
ใส่ บ่อปลาคือกัน
ไปป้าแม่ส้มปลา เลี้ยงปลายังแน่ครับคุณแม่
ปลาดุก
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 ครับ แล้วก็ปลายังอีกแม่
ปลาตะเพียนอยู่บ่อฝุ่น
พุ่นอยู่หนองนั่นนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นนั่นอยู่บ่อนั่น
ครับผม
อยู่ไหหน้านั่น
ปลาดุกปลาตะเพียน โอ้ แม่เป็นเฮ็ดมาแล้ว2 ปี เฮ็ดบ่อนี่ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเลย
บ่อพะยาง
บ่อพะยางเนาะแม่
จ้ะ
ครับ อันนี้ปลาดุกบ่ครับ
ค่ะ
นี่บ่อปลาดุกนะครับพี่น้องนะปลาดุก
นั่นก็บ่อปลาดุก
ปลาดุกน้อย
ค่ะฮอดก็เอามาลง
ตัวนี้ รุ่นใหญ่ขึ้นมาบ่แม่
รุ่นกลางแล้วล่ะนี่
โอ้รุ่นกลาง
ค่ะ
โอ้ข่าวทาเลยครับ บ่อพะยางขุดลงแล้วก็เอาพะยาง
เอาผ้ายางปู
มาปู
ค่ะ
นี่ไต่ก็ไผ่เลย
ค่ะ
นั่นไหมเนาะ
ค่ะ
เป็นโฮมไห้เพิ่นพร้อม
ค่ะ
น้ำแต่ละบ่อนี่หลายปานใดครับ
เอาแต่น้ำบาดาลนะมาลง
ธรรมดามาลง
ค่ะ
เลิกซ้ำใดบ่อแม่ครับ
บ่เพียงหัวเข่า
โอ้ครับครับ ประมาณ20 เซน
แม่น
ครับ นี่บ่อปลาไปแม่ไปเบิ่งบ่อกบครับ โอ้นี่บ่อผักซี่แม่ว่าเขียวๆนั่น
นี่แหละ
ครับผมตอนนี้คือว่าเพิ่นอันแก่แล้ว
แม่น
เก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว
จ้ะ
นะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอ้
เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูก
บ่อปลานี่สิเป็น10บ่ออยู่เด้อครับพี่น้องมีทั่วเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
อันได้ขายบ่ครับแม่ครับปลา
ขาย
เอาแม่ไปขายใส่ครับ
เข้ามาซื้อกับที
เขามาซื้อก็มองเลย
จ้ะ
โอ้โห
บ่ได้เอาไปโฆษณายากได้
แม่นบ่แม่
ค่ะ
บ่ต้องโฆษณายากเลย
บ่
เขามาถามซื้อเลย
เขามาถามซื้อเลยเขาโทรมาสั่งเลย
แม่ ครับแม่ก็ตักให้เลย
จ้ะ
ปลาดุกโลจักบาทครับ
โลละ50
โลละ50
จ้ะ
เนี่ยคือขายถึงอยู่ตลาดผมเห็นเขาขาย70 บาท
จักเด้บ่จักน้ำผึ้น <laughs>
<laughs> เขาแบบว่าเขาขายอยู่ก็มองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาราคานี่ละ พออยู่ได้
จ้ะ
นี่ก็ปลาดุกเนาะแม่
จ้ะ
นี่ปลาดุกรุ่นใหญ่นะครับเด้อ
นี่สอนขายทุกวันนี่
ใช่แม่
นี่บ่
สอนขายซุมื้อป่ะครับ
แม่นค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่ส่ำไหนล่ะครับนี่
นี่มึงบอกมึงกินอาหาร
ใช่แม่
โอ้ย
ซ้ำแขนหรอเปล่าครับโลนึงประมาณได้ประมาณจักโตครับ
ซ้ำได้ ไม่หลายตัวอยู่ด้วยมันบ่ตัวใหญ่
โอ้ครับครับเป็น 10
ค่ะ บ่ถึง10
โอ้ครับครับครับ
แม่น
บ้านนี้เวลาปล่อยน้ำออกนี่ยังไงแม่เวลาเปลี่ยนน้ำอ๋อเครื่องมาดูด
เครื่องดูด จ้ะ
ครับไดโวมาดูดออก
แม่น
เสียบไฟฟ้า
จ้ะ
ครับดูดออกกับปล่อยใส่แปลงผักบ่ครับ
บ่ใช่ก้อนหน่อไม้
โอ้ยผม
ขายหน่อไม้อีก
โอ้น้ำไม่อีกว่ะแม่
กิโลละ 50ค่ะกิโลละ50
ผมหูแล้วนี่คุณแม่เพิ่นสิขายซุมื้ออีหลีนี่หลักฐานยังเห็นยังแม่เตรียมถุงไว้เลยเนาะครับ
<laughs>
<laughs> ถุงหอยไว้เลย
อันสำยิงกับมุนสองล่างเนาะ
ถุงครับ จักคักว่าคักตักจนสวิงห้างแล้วนี่ครับสวิง ครับ สวิงมุนสองอันเลยนะครับ
เพิ่นก็ซื้อมาแตะบาทพอเบิ่มนี่ติ
ครับ แม่ตักดูแห้ง โอ้ เอาปกติสิได้มือละจักโลครับขาย
นั่งมือก็ได้ เป็น10โดมือก็5โด6โด
ครับแต่ว่าได้ขายซุมื้อ
ขายคู่มืออยู่มื้อนี้บ่ทันมาสั่ง
ป้าด เนี่ยหากว่าขายซุมื้อมื้อนี้คือบ่ทันได้ขาย
มื้อนี้เขาบ่ทันได้มาสั่ง
โอ้ครับครับครับ มื้อละโอ้มื้อละ5 โลก็250นี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม โอ
กบน่ะจังกิโลละ100
้ ครับ เอาเวลาตักนี่ไผตักครับ
พอนอนอยู่นั่น
แม่บ่ โอ้พ่อเป็นคนตัก
จ้ะ
แม่เป็นคนรับเงิน
เอ้ยกับเพิ่นพุ่น
<laughs> นี่กบนะครับเนาะ
กบค่ะ
กบเพิ่นนะครับพี่น้องนี่
จะเขาดีอยู่ไสบุ
โอ้
เขาดีอยู่ในดือพูน
บ่กบก็เฮ็ดง่ายๆเด้อครับนี่ เพิ่นก็สิไปหลีอยู่นำนั่นก้อนอิฐเนาะแม่เนาะ
ดีอยู่ในอ่อนอิฐหั่นล่ะ
ครับ กบนี่ก็น้ำน้อยๆหนึ่งนะครับ
แม่นอยู่ดอกเพิ่นใส่ดาบหน่อย
ครับน้ำแบบว่าพ่อแบบว่า
มันครึ่งบกครึ่งน้ำเด้
ครับ
กบ
พ่อให้เพิ่นอันนั่งเล่นซื่อๆเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม โอ้ เศรษฐกิจพอเพียงนอกจากนี้เพิ่นก็ปลูกผักพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แปลงผักคุณแม่ทางนี้ครับนี่ ผักคะน้าปลูกใส่กับผักชีเลย
จ้ะ
เนาะครับนี่ นี่ก็อีกรุ่นหนึงบ่แม่ครบ
ใช่กบ
นี่แล้วครับ
รุ่นเดียวกันเบิดนั่นล่ะ
รุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละบ่อ
จ้ะ แม่น
เด้แม่ผมเห็นตัวบางใหญ่หนึ่งเพิ่นเขาง่าย
<laughs> นี่ดินี่นั่งตาเดือหมอๆอยู่นี่
นี่เด้แม่ นี่ตัวบางใหญ่หนึ่งครับนี่
แม่นอยู่
เพิ่นเขาง่ายเด้อครับพี่น้อง เพิ่นหาหม่องสนนี่ครับ
บ่แม่นดินแตกๆคุๆแม่นเบิดบ่นั่น
นี่ครับนี่
ย่านอยู่
โอ้เพิ่นเขาง่าย
เพิ่นเขาไง
พุ่นตัวหนึ่งเพิ่นหลีอยู่เพิ่นครับ
แต่กี้ก็บ่อปลาดุกตัวใหญ่นี่
อากาศกำลังหนาว เนาะครับเนาะ
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะตัวเสียดตัวเสียดอยู่
พุ่นน่ะ
แม่นเบิดเลยอ้าย
แม่นหมดเลยกบนี่ได้ขายเรื่อยๆบ่ครับ
ค่ะได้ขายเรื่อยอยู่ค่ะ
โลจักบาทครับแม่
โลละ100
กบนี่โลละ100บ่ครับ
จ้ะ
ปาด บักหลายนึงครับนี่ กบโลละ100ปลาดุกโลละ50 บาท
จ้ะ
อุ้ยนั่นเนาะเพิ่นอยู่สั่นเด้อครับนี่ครับ
เพิ่นอยู่ง่าย
นั่นครับ เพิ่นสิเข้าง่ายอยู่ ปาด3โตพุ่นตัวนี้
อ้ายนี่หนูว่าอยู่นี่ก็แม่นเด้นี่
อุ้ยนี่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ ใครอยากกินกบเข้าง่ายมาเลยพุ่นน่ะ
<laughs>
อีหลีอ้าย
โอ้อีหลีอีหลีปาด
โอ้ยตัวบักใหญ่
พุ่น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 ไปพุ่นแล้ว โอ้
บ่มีงูมีหยังมากินเพิ่นบ่
บ่ค่ะ
ผู้ใดที่ซื้อนี่แม่ก็จับให้เลย
จ้ะ
อ๋อ พื้นที่ทั้งหมดจักไร่กว่าครับแม่ครับ
5 ไร่ค่ะ
หาไร่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ร่วมบ่อปลานี่เนาะครับเนาะ
บ่ปลาบอนหัวก็เอาลงอีกเบิดติตัวใหญ่ๆปลาดุกค่ะ
ป ลาบ่อใหญ่นี่เลี้ยงปลาหยังแน่ครับ ปลาดุก
ค่ะ
กับปลาหยังครับ
เท่านี้แล้วอันนี้นี่บ้วนนั้น
บ่แล้วแม่งานใหญ่ๆนะครับ
อ๋องานนี้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาดุกบ่ได้เอาลงหรอกปลาดุกก็อยู่กับน้านั่นล่ะ
ครับ ปลาตะเพียนปลาดุกปลานิ่น
ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
แม่น
ปลาจระเม็ดมีบ่ครับ
มีอยู่ตัว
มีอยู่สารพัด
มันเขาเอามาลงอยู่
ครับผม นี่ก็แปลงผักคะน้าทั้งนั้นก็สิเป็นผักบุ้งครับพี่น้องผักบุ้ง
อ้าว
แปลงผักบุ้ง
เนี่ยก็ไปดมหลุมหมาอันขวด
อันนั้นก็แปลงกะเพรานั่นแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ โอ้แต่กี้มองนี้เต็มเหมือนบ่แม่ผัก
เต็มหมดแล้ว
เขียวเลย
ค่ะ
ผักก็ได้ขายบ่ครับ
อุ้ยบ่ได้ห้ำมือ
แม่นบ่แม่
จ้ะ
ขายซุมื้อ
ขายซุมื้อ
เอาผักแม่ไปขายไสครับเอา
เขาก็มาซื้อนี่ละ20 บาทบ่40 บาทบ่อ๋อผักให้แน่เพราะว่า
ครับ
กลางคืนก็ได้ลุกว่าให้เขา
กลางคืนก็มาซื้อบ่ครับ โอ้ย
ยามมื้อแลงเขาสิกินแลงกินง่ายเขาก็มาซื้อไปใส่ป่นเพราะว่า
ครับ
ซื้อผักแน่เพราะว่า
บ่มีปิดร้าน
บ่
เปิด24ชั่วโมงว่าแม่นเซเว่น
แม่นค่ะ เปิดเบิดคืนสอดแจ้ง
<laughs> ครับ และแสดงว่าลูกค้ามาซื้อยามไหนเก็บขายยามนั้น
เก็บ ยามนั้นบ่ได้ห่วง
<laughs> แน่นอนเนี่ยครับนี่ผักบุ้งครับนี่ก็กบอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่ก็บ่อกบ
นี่ก็บ่อกบนะครับเพิ่นเฮ็ดดีดีนะครับนี่ครับคุณนะครับ
เพิ่นบ่เอาน้ำใส่
โอ้หลายแห้งครับกบพี่น้องพุ่นนะ ครับเฮ็ดง่ายๆ
เมื่อวานเพิ่นก็เอาออกหลายโลอยู่ตัว
ครับพุ่นลีอยู่พุ่นก็แม่นนะครับนะพุ่นนะพุ่นครับพุ่นนะ
แม่น
พุ่น แปลงเกษตรผสมผสานนะครับได้ของคุณแม่
หมดซุอัน
เฮ็ดมาสรุปว่าเฮ็ดมา2 ปี
โอ้ยเฮ็ดมาจนเฒ่าปานนี่ล่ะเฮ็ดอยู่พอปานนั้นแต่ว่าเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหัวก็เฮ็ด
โอ้ครับครับผมเข้าใจแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่เฮ็ดอยู่ทุกปี
เฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนปลูกผักนี่เฮ็ดมาโดนแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่หัวก็เฮ็ด
ลูกหัวก็มาวางแผน
ครับ นี่แยกกันไว้มีทุกบ่อเลยครับพี่น้องเอาแม่ครับ บ้านนี้แต่ก่อนนี่ปลูกผักมาหลายบ้านนี้พอมาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเพิ่มเฮ็ดเกษตรผสมผสาน แนวนี้มันดีอย่างไรนะครับ
ดีด้วยดี
ครับ
ดี
ดีแนวใดแมว
ดีวัตถุอย่างดีวัตถุอัน
ครับ
มันก็ได้กินได้ขายได้แน่ล่ะ ก็ได้ขายทั้งกินน้ำสนุกกิน เขามาซื้อกลางคืนก็ขายให้เขา
ครับ
บ่ได้ยากบ่ได้อันว่าบ่ขาย
มีอยู่มีกินมีรายได้
จ้ะ
ทำไมเนาะมีความสุขบ่ครับ
พอได้ มีอยู่ค่ะ
แข็งแรงขึ้นบ่ครับ
แข็งแรงตัวจะพิแต่เอวสูง
ครับ เอาขออนุญาตถามคุณแม่ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
73
73 ขวบ <laughs> แม่ยังแข็งแรงอยู่นะครับเด้อยังแข็งแรงอยู่ครับ บักฮงก็มีเพิ่นครับคาตะไคร่ ไผอยากเล่นน้ำแม่เพิ่นก็มาได้นะครับเด้อทางหน้าสิเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะ
ค่ะลูกสาวของลูกสาว
ครับอยู่ติด
มันติดปลาให้
ทางคอนกรีตนะครับเด้อเส้น สิไปบ้านยังก็แม่นี่
ไปบันกระบูน
สิไปบ้านกระบูนนะครับเนาะ
ไปบันกระบูนบันโอดท่าเมือง
ครับผมอยู่ซ้ายมือนี่นะครับเด้อติดถนนทางพุ่นสิเห็นท้องนาครับนี่ก็สิมีบ่อปลาแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเพิ่นได้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นให้หลายหลายครับ
ไปเบิด
หลายจนอู้หลายโพดหลายโพดแห้ง แล้วก็
ไผกินไผก็ว่าออกปากเก็บเพิ่นให้ละ
ครับแซ่บที่สำคัญแซ่บแห้งเพิ่นเฮ็ดน้ำซุปเพราะว่าเชฟกุ๊กมาจากกรุงเทพนั่นแหมเนาะ
จ้ะ
อ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ครับแม่บุญหลายขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่บุญหลายศรีคูณ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหมเนาะ
ค่ะ
คุณแม่บุญหลายศรีคูณนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับเนี่ยก็ไปเฮ็ดเอาครับ เฮ็ดบ่ง่ายๆแปลงนี้เพิ่นก็มี ลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่ก็เฮ็ดซอยนำ
อันน้องชายหลาเพิ่นที่เฮ็ดบ่อให้ขุดบ่อให้
ครับ
น้องชายหลาเพิ่นไปเลี้ยงอยู่บ่อนครพนมพุ่นนา
โอ้
เพิ่นไปเอาเมียอยู่นครพนมอยู่ศรีสงครามพุ่นเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บอกเอื้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดที่ละมึงคันมึงเฮ็ดเป็นเหมือน
ครับผม ครับ โอ
น้องก็เฮ็ดให้
้ ครับ น้องเลยขุดให้
ค่ะ
ครับผม
มันกูเคยเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าน้องเพิ่นนั่นว่ากูก็เลี้ยงอยู่เพิ่นว่า
ครับ โอ้ ก็ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับเอาพี่น้องไปเฮ็ดเอาครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ